สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับโอ้ ดูมันเอาใส่ครับ ปลาหมึกครับปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกเฮ้ยอะไรวะโอ้ตีหัวกันด้วย ขับรถมาเอาไม้ตีหัวกันเฉยเลย โอ้ นี่วิ่งดินนานต้นไม้ขึ้นบนรถเลยพี่น้อง อ่ะต่อไปเป็นจานแอดครับนี่ บันไดแตกเลยพี่น้องวันนั้น ไอ้ บังฝุ่นขาดครับ บังฝุ่นขาด ฟาด เข้ากับ บันไดแตกเลยเนื่องจากว่าทางมันเป็น มันน่วมอ่ะ แล้วเหยียบบังฝุ่น เหล็กหัก ก็ฟาดเข้าไปที่ ไอ้นี่เลย พักเท้าเลยนะบันไดทางขึ้นรถนี่ ตอนนี้เวลาจะขึ้นรถทีก็ต้องนู่นแล้วครับเหยียบดุมล้อนะ จานแอดครับจานแอด แอดน้อย100 โลครับ ทีมงานพี่บูลสายล่องนะครับ ล่องจริงๆทีมงานนี้ <laughs> นี่ตั้งแต่ออกจากบ้านมาตั้งแต่หลังปีใหม่นี่ยังไม่ได้ ตีโค้งกลับบ้านเลยนะเนี่ยเสียหนึ่งเนี่ย มาก็ออกจากบ้านไปก็ไปตักที่สิรินธร ออกจากสิรินธรไปที่อำเภอกันทรลักษ์ ออกจากอำเภอกันทรลักษ์ ไปที่กระสัง กลับจากกระสังมาที่นี่ครับเดชอุดม โอ้วิ่ง ล่องจริงๆ ใครก็อย่าไปใช้เด้อชื่อนี้เด้อ ลิขสิทธิ์พี่น้องทีมงานพี่บูลสายล่องนี่ <laughs> ว่าตั้งชื่อว่าสายล่องแล้วนี่โอ้ไปทั่วเลยครับ อันนี้ก็จ้วงโอ้ยต้นไม้ ลูกพี่ไม่เขี่ยหน่อยแล้วลูกพี่ <laughs> เอามาทั้งยวงเลยนะ เจ้าของหน้าเบาโอ้ตักอีหยังไม่กูโน่แม่โคนี่ <laughs> เอาเทิงกกไม้เอาเทิงหญ้ามาว่าเลย เขาจะปลูกบ้านครับ จะสร้างบ้านอยู่ตรงสวนยางตรงผืนนานี่แหละเจ้าของเขาครับ ทำงานอยู่การไฟฟ้าครับ อันนี้ก็อยู่ห่างจากถนนใหญ่แค่น่าจะประมาณ200 เมตรเองทางเข้ามา อ่ะ เดี๋ยวผมก็ จะเข้าไปใส่ดินครับ โอ้ดินอย่างนี้วิ่งง่ายอยู่ ไม่ต้องกลัวติดกระบะด้วย ไปแล้วครับสายล่อง เอาอินดี้เข้าไปใส่ดินครับ อ่ะ เรามาดูเสียหนึ่งตักดินใส่อินดี้ครับ ก็กลับมาบ้านครับกลับมาบ้าน ก็อย่าให้เสียเที่ยวนะ อย่าอยู่เฉยๆอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะครับ ทำงานหาเงิน ได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้ทำ แต่ก็ ดีใจไปเฮื่องหนึ่งนะครับ กับทีมงาน พิบูลสายล่องเนื่องจากว่าได้กลับมาบ้านนี่ อย่างน้อยๆก็อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบล เวลามีอะไรหรืออยากจะแวะกลับไปบ้านก็ ขี่รถมอไซค์หรือขี่รถปิกอัพกลับไปได้แป๊บเดียวครับ ตอนนี้แอร์ ถ้าไม่ได้วิ่ง ระยะทางไกลๆนี่ไม่รู้จะ แบบไหนนะ จะต้องเปิดกระจกวิ่งหรือยังไม่รู้เลยนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนครับ อากาศอบอ้าวครับคือจังฝนสิตกนี่ครับผม แต่บ่มีแดดเด้แต่ว่าฮ้อนฮ้อน ใส่จักโปลูกพี่ ลูกพี่หนึ่งใส่จักโปครับ <laughs> น่าจะประมาณ5 ตัก 5-6 ตักนี่แหละเนาะ เพราะว่าไม่ได้แบกครับอยู่ที่นี่ปีก ครับผมครับขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เทครับใกล้ๆครับ ไปดูที่เทกันครับพี่น้องไป ออกตัวได้อินดี้ โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย ทาง มาแล้วครับ เจ้าเป็กมันกลับมาแล้ว เราก็เพิ่งออก ก็พอได้เย็นอยู่พี่น้องเย็นอยู่ ก็พอถือว่าฮ้อนบันไดครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้เจ้าโมทำทางดีมากครับ แจ๋วเลยอย่างนี้ครับ รถดำวิ่งง่ายครับอย่างนี้ครับ นี่แหละออกตัวอยู่แค่ เกียร์1เกียร์2อยู่แค่นี้แหละครับนี่วันนี้ น่าจะไม่เปลืองน้ำมันเท่าไหร่วันนี้เติมน้ำมันมา500ครับ เปิดฉากมาเที่ยวแรก ใกล้ๆครับ ปากบ่อครับผม ที่เทก็อาจจะมีต้นไม้เยอะหน่อย พอไม่มีบังฝุ่นหน้านี่ดูแปลกๆ <laughs> ดูแปลกๆเลยรถคันนี้ ต้องสับเกียร์ครับเพราะว่ารอบเฟืองมันเร็ว ต้องวิ่งเกียร์2ด้วย ไหนนอนตรงไหนนอน คนโบกคนโบก กระป๋องอันนี้มีแต่ขี้ฝุ่นแล้ว ใส่เนี่ย เฟืองมันไวมันออกตัวมันก็ตึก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  หาบ่ได้เฟือง839หาบ่มีเลย
บ่มีเห็นบ่
คน
บ้านเฮาหลายเด้
แม่นบ่
แม่น
โอ้
เพราะว่าคันเฟืองโน่นอยู่นี่เราใส่839เบิด
แม่นแล้วคันนี้มันทดรอบเกียร์โลบเฟืองใส่กับ839น้ำบัน แต่ว่าใส่ตัวนี้แล่นมือนั่นเอ้ยมาแต่จรวด ครับผม ก็นี่แหละครับที่เทก็ใกล้ๆแค่นี้ครับเนี่ยมาแล้วเที่ยวสอง ก็น่าจะได้เที่ยวครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ค่อยมาดูกันนะครับตอนเย็น ว่าจะได้คนละกี่เที่ยวครับ จะได้ ออกหมู่หรือออกจา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับพี่น้องครับ